เฮ้ยใครก็ได้ขอกาแฟหน่อยดิ ขอกาแฟกับสเปรย์หน่อย
เลขอะไรครับ
50 50 50
เลขเราอะไรไป
เดี๋ยวเราไปขอบคุณเขา
สเปรย์สเปรย์
สเปรย์ไม่มีครับลุงมีอะไรครับ
ฝั่ง JK
ครับพี่
สเปรย์หน่อยดิมีสเปรย์ปะ
พี่
ไอ้แปะไปซื้อมาให้หน่อยดิ
เดี๋ยว JK อยู่ก่อนแป๊บนึง
ซื้อให้ครับลุง
JK อยู่ก่อนแป๊บนึงนะครับ
ครับได้เลยครับสุดหล่อ
อะไรยัง
อุ้ยมึงอย่าร้อง
เราเล่นปะเนี่ย
ใครให้ออกเดี๋ยวค่อยออก
แจ็คอยู่ไหนอะ
ครับครับ
ก็ไปไงไปทีซีไม่ใช่เหรอ
เออ
มาดีจีมายืน
พี่ชีมีเขาห้ามออกดีจีนะพี่
จีมายืนข้างหน้าหน่อยมา
เรียกพวกเรามาดิเรียกพวกเรามาดิ
ใครพวกเราใครพวกไหนวะ
พวก JK อ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นคนออกแก๊งด้วยพี่ สั่งบ้านปะน่ะ
ไปไหนทำงานแล้วมั้ง
ครับอันนี้ผมตัวแทนดีจีนะครับ
ไม่เอาไอ้จุกกลับไม่เอาไอ้จุกกลับ
แล้วผมจะมาขอบคุณเรื่องศึกครั้งนี้ครับที่มาช่วยครับ
ไม่เอาไอ้จุกกลับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อะไรที่อะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่มี
ครับ
ขอโทษครับ
ต่างคนต่างได้ครับผมก็ได้ตีมันครับ
ได้ไม่เกิน1 อาทิตย์มันขอจบบอกแล้ว เต็มที่อ่ะ
ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ดีๆครับผม
ครับ
ขอบคุณสำหรับเหล็กที่ทากะได้ขโมยไปนะครับ
ก็บอกแล้วเข้าตัว300เข้าตัว300อ่ะ
รถ400 โลเต็ม
วันที่15ก็เดี๋ยวเจอทีซีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
นะครับไปครับ
ขอบคุณนะครับที่เอากระสุนให้โชคใช้บ่อยๆครับถึงมันจะยิงไม่โดนเลยก็ขอบคุณครับ เป็น100 แม็กเลยครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทากะขนของ
แป๊บนึงนะครับก่อนไปผมขอไปเดินดูข้างบนชั้นสองบ้าน
ไปเลยหรอไม่อยู่ต่อหรอ
ไม่อยู่ครับขอไปเดินดูชั้นสองบ้านหน่อยนะครับ
แถวตู้เหรอ
ใช่ครับขอไปเดินแถวตู้แถวตู้ครับไอโชคเบิร์ดรถโลไว้จอดข้างๆใช่ปะ
เอาไอ้มาตินแรกไอ้จุก
อะไรนะครับอะไรนะครับอะไร
เอาไอ้มาตินแรกไอ้จุก
เอามาตินแรกจุกได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
คุ้มนะครับ คุ้มยิ่งกับคุ้มเลยเนี้ยโคตรคุ้มเลยอ่ะ
มาตินแรกกระจุกได้ไหมครับเนี่ย
ให้จุกอยู่ไปให้จุกอยู่ไปให้จุกอยู่ไป
จุกไปอยู่ฝั่งนู้นไป มาตินมา เยี่ยจุกใส่หน้ากากทำเฮียอะไรขยะ ไอ้เฮียหมวกแดง
เก็บความรู้สึกไว้ตอนร้องไห้ไง
ไป ไปดีจีนู่นมึงอะ
ไม่อยากให้รู้ว่าใครเสียใจ
ไอจุกไปอยู่กับดีจีไปมึงอ่ะ พูดจริง
เอาจริงไม่ได้ลุง
เออ เอาจริง
เฮ้ย
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
50 50
เอาแล้วเล่า
เอาแล้วเราคุยอะไร
ไปดูแลมันจุกมึงน่าจะไหวอยู่
ไปสิไอสัตว์เขาบอกให้ไปก็ไปสิ
ไปดิ
ไปดูแลครับให้ผมดูแลเนี่ยนะ
เออจุกปากเบ็ดลงไปเล่นแบบมันน่ากลัว เผื่อมีคนชิดซิงสี่จักรพรรดิแกมึงจะได้ไหว
เพราะว่าแผนนี้เอาไว้แก้ที่อื่นก็ได้ครับ ค่อยลงไปเล่นนะครับ ยังไม่ถึงเวลาลงไปเล่นนะครับ
ใคร เขียนกูแม็กเจเคอะไรวะเนี่ยหน้าโง่อะเบอร์มาใครวะกูรู้แล้วน่าจะนาศิลาป่ะไอสัตว์ น่าจะมีคนเดียวที่กล้าทำอ่ะ
น่าจะใช่ครับ
ว่าน่าจะใช่อ่ะ100%เลย
มี เดี๋ยวมีคุยกับดัมเบิลเฮดก่อนก็ได้ ออกเลยดีกว่า เดี๋ยวพวกเองค่อยไปรับเงินเองก็ได้
ให้มันคุยกันเองก็จบไปป่ะ
เออ ไปงั้นไว้เจอกันนะครับ เจอกันเจอกันเดี๋ยวไปละ
ได้ครับ
ครับ
มาครับมาครับ
ครับ
บายครับมาครับ
ไอ้รถสี่กู
โชคดีครับพี่
48 78ชี้ชี้
กระเป๋าอะไรนะกระเป๋า
สู้ๆเด้อ
ลุงจะเอากระสุนเลยไหมครับลุง
เอาอะไรนะ
กระสุนครับกระสุน
เออเอาเลยมันโทรมาหากูหลายรอบแล้วเนี่ย
เอาผมรับมาครบแล้วนะครับ101
ใช่หรอ
ใช่ครับไม่ได้รับกับคนที่เขาโทรมาครับ
ยินดีต้อนรับไก่จุกหน่อยดิ
อ๋อไม่เสีย
ไม่เอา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 ไม่ไป
จุกมาอยู่กูดิ
เว้ยไม่ไป
ยินดีกันยินดีกับจุกหน่อย
พี่ตะกาพี่กับน้องกับพี่โชค
กันน้อง
เอา
จุกมาอยู่ด้วยกันดิ
ไม่ต้องมารัก
จะมาเชิญเลยตาจับยาว
คุยเลยฟักยูก็มีแต่คุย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 เจอกันครับน้อง
เจอกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอ้ยแล้วเราจะเดินกลับทำไมเพื่อนเราจะเดินกลับทำไมเพื่อนเราก็เปิดรถกลับเพื่อน เอ้ยไปหน้าเวทีเว้ยเพื่อนเจอกันหน้าเวที
ว่างวะไปหา
ไป ไอ
เจอกัน
นะครับขอบคุณมากครับ
ไอ พวกเราเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวเจอที่บ้านเจอที่บ้าน
ขอบคุณมากครับครับ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
ใครขับเป็นเปล่าวะ
ไอ้เต่าครับเมื่อกี้ไอ้เต่า
เหี้ยดูท่อ อ้าย
คิดถึงบ้านจังเลย
ถึงบ้านจังเลย
ชักแจ็คชักแจ็ค
น้ำก๊อปน้ำก๊อป หน้าคนหล่อเลยเย่ เย่เป็นบอลชักอะเย่
มึงปั่นแต่ว่าตอนมึงไปเปลี่ยนชุดอะมึงโคตรปั่นอะ เหี้ย
เออเหี้ยกดตีนจัดอะไอ้สัตว์
โคตรแบบล้อหลอกอะโคตรล้อหลอกอะ
มันน่าจะพูดว่ามันทำเพื่อเฮียอะไรอะเฮียชักอะมันทำเพื่อเฮียอะไรอะ
ล้อหลอกจริง
ใครมีเงินบ้างอ่ะที่จะกลับเข้าแก๊งอ่ะ
เออใครมีเงินบ้างวะล้านหนึ่งอะมีปะแล้วออนเวทไปมีปะ
ผมไม่ถึงครับพี่ผมไม่ถึง
ไม่ถึงจริงครับ
มี500,000
ผมมี70,000ครับ
ใครมีโทรศัพท์สองเครื่อง
ครับ30,000แล้วครับ
สงครามครั้งนี้ผมกระจายของให้น้องๆหมดแล้วครับ
เหี้ย
บอสตู้ ขอบอส2 ล้านดีกว่า3 ล้านดีกว่าเฮียกูต้องใช้เหรียญ2 อัน
กูมี
แต่ไอ้เฮียจุกนี่ไม่หาอะไรเลยนะไอสัตว์
มีฝากพี่สมชายอยู่
กูมี5 ล้าน
ผมมี500,000ครับฝากพี่สมชายอยู่ครับ
ไอ้แจ็คเลขอะไร
เลข51ครับ
ชิบ้าบอกชิบ้ามันจะช่วยอยู่อะครับพี่
ไอไปนอนแล้วใช่ปะ
ใช่ครับพี่ไปแล้ว
ไอเจสกับไอเวทไปมึงไปเอาเหรียญออกแล้วไปเอามึงไปกันสองคนก่อนเพราะว่ากูมี2 ล้านมึงเลขอะไรกัน
เลข789
เลข 28ครับพี่
ไป อยู่ที่เจละอยู่ที่เจละไปกูมี2 ล้านตอนเนี้ย
แล้วมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูหามาอีกเดี๋ยวกูหามาอีก กูกำลังหาตังค์อยู่ไอสัตว์
เท่าไหร่
ไอ้มึงไปเหอะมึงเชื่อกู
แล้วพวกมันจะไปคุยกับดัมเบิลเฮดยังวะ
ไม่น่าจะคุยแล้วน่าเราวันที่15เลย
อ๋อ มันมีไอ้น้ำเต้าปูปลาใหม่มาปะ ถ้า3 ล้านก็จะได้เป็น6 ล้าน มึงว่าไงวะ
แต่ถ้าตรงข้าม
อะไรนะครับ
มันมีพนันใหม่เข้ามา
ออกสอง
แต่ถ้าเสีย
แต่ถ้าตรงข้ามอะ
บางทีลงทุนมึงก็ต้องกล้าที่จะเสี่ยง
จริงครับ
อันนี้จริงโชค
เพราะว่าคนรวยครับ
ลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่กลัวเหลินเขาบอกมา
จริงครับผมเซียนด้วยนะ
เอาเลยพี่ไปดิ
ไม่แต่มันลงได้ไม่
ปลาสามตัวนี่อิ่มเลยนะ
ไปเอาลุงเขาเซียนอยู่เซียนน้ำเต้าปูปลาอยู่ไปเอาแก ไปเอาลุงอ่ะเห็นอยู่เห็นในตัวแกเลยอ่ะ
ลงปลาสามตัวอย่างเงี้ย ปลาออกสามตัวปูออกสามตัว3 ล้านเลยนะ
ตอนนี้มีอยู่ 3M ก็จะเพิ่มเป็น 6M แต่มันลงได้ทีเท่าไหร่อ่ะ10,000 20,000โอ้น่าเบื่อจัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยช่วยกันลงไงพี่ช่วยกันลงไง
มันได้
แต่ถ้าลง10 คนก็เยอะนะครับ
ลุงเขาอยู่หลังบ้านเรา
อะไรนะ อะไรอ่ะ
หลังบ้านครับหลังบ้านมีอะไรไม่รู้
อะไรอะ ทำไมมันบอกกูตก
ไปไหนแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
รูปเป็นทวิตอ่ะ
ไข่ใช่บ้านเรา
มึงดูหน้าดิว่าใครวะก้วนนาศิลาว่ะ
เออบ้านเราเนี่ย
คำเมสเซจใครอ่ะ339324อ่ะใครก็ได้ลองโทรไปดิว่าเขาติดโทรหาใครอ่ะ มึงดูดิ ใครก็ได้ลองโทรไปดิคนนึงอ่ะ ไอเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
เบอร์อะไรครับ
339324
ให้มีอาหารบ้างอะ
ครับเลขไหนครับ
เลข914ครับ
ลองถามมันดิว่ามันส่งข้อความไปหาน้าปะใช่น้าศิลาปะ
ฮัลโหลครับ
สภาพนั้นน่าใช่อยู่แล้ว
เออนั่นแหละมึงลอง
อันนี้ส่งข้อความถึงน้าศิลาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ที่โทรส่งไปตะกี้เนี่ย
ใช่ไหมครับ
อยู่ลงไปก่อนนะ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหมส่งหรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับลุงใช่ครับ
โอเค
ครับครับขอบคุณครับ
ข้างล่างนั่นใครอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยพี่ข้างล่างเรา
ใช่ครับใช่ใช่
เนี่ยสภาพชัดเลยนะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
เฮ้ยพี่
มันติดอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ
เฮียกูต่อยเองกูตกเอง
แล้วกูมันติดอยู่ข้างบนอ่ะมึงดูรูปดิ
อ๋อไม่เห็น
ขาแข็งเขาไม่ตกหรอกเนี่ย
ไอ้เฮียเสียตังค์อีกแล้วกู
เอาเดี๋ยวครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเราโดดมาทำไมเนี่ย
ดื้อจัดอะไอ้เหี้ย เมื่อวานนี้โทรคุยกับไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยเป็นการสนทนาที่ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยอ่ะ ฮัลโหลพี่ สวัสดีครับพี่เอส เป็นการสนทนาที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ ทำไมดูดอยู่ดีจีพวกมึงมีสมาธิแล้วอยู่ที่นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรกันวันนี้ไอ้สัส
ต้องเก็บทรงครับที่ดูต้องเก็บทรง
ต่อยกันอีกแล้วมึงดูพวกมันดิเหี้ย
ช่วยพ่อช่วยแม่มึงเหอะไอ้เหี้ย
ฮะ แปลกๆชัดมากชัดมากเต็มสองหู
ไม่มีเสียงตัดอะ
หูอื้อเลย
แกคุยกับใครวะไอ้เหี้ย
อันนี้หูอื้อเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยรถจะลบแล้วไอ้เหี้ยใครไม่ได้เก็บอ่ะกูไม่ได้เก็บดีกว่าแล้วไปนั่งรถดิทันปะนั่งรถดิ
ลิมูซีนลิมูซีนลิมูซีน
ไปแยกย้ายกันไปทำงาน
ไปเอากระสุนเลยไหมครับ
เดี๋ยวค่อยเอาชิโร่เก็บไว้ก็ได้เลขอะไรชิโร่เลขอะไร
นี่คันลุงคันลุง
511ครับ
เอามานะครับแล้วแกไม่นั่งรถแกหน่อยเหรอ
เอามาอีกเอามาอีกเอารับถูกๆหน่อยเนาะ
แกไม่นั่งรถแกหน่อย
ได้ครับได้ครับ
อยากรู้
ขอบคุณครับ
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน